วิธีปรับปรุงตัวเองเพื่อให้ผู้ชายหันมาสนใจคุณข้อ 1 ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่คือคำแนะนำจริงๆนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะคะ เมื่อใครคนหนึ่งที่คุณสนใจที่คุณชอบ เขาไม่เคยสนใจคุณเลยนะคะ คุณก็แค่กลับมาคิดทบทวนกับตัวเอง และก็จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่สนใจเขาวิ่งตามเขา เขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่าในสายตาเขา ถ้าผู้ชายนะคะ เขารักคุณ เขาชอบ เขาสนใจคุณจริงๆ เขามีเบอร์ติดต่อคุณ เขามีช่องทางที่จะ contact คุณใช่ไหมคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อหาคุณเองนะคะ แต่ถ้าเขาเนี่ยมีเบอร์ติดต่อคุณทุกอย่าง มี LINE มี Instagram คุณเนี่ย แต่เขาหายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้แคร์คุณ ให้คุณนะคะ ปล่อยผู้ชายแบบนี้ไปนะคะ เพราะว่าในโลกนี้ยังมีผู้ชายดีๆอีกมากมายที่เขาพร้อมที่จะรักและก็สนใจคุณนะจ๊ะสาวๆ ข้อ 2 คุยกับผู้ชายอื่นดูบ้าง การที่สาวๆเนี่ยสนใจแต่ผู้ชายคนเดียว โฟกัสไปที่ผู้ชายคนเดียว โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้เคยเหลียวแลเหลียวมองหรือว่าให้ความสำคัญกับคุณเลยนะคะ คุณจะแลดูเป็นผู้หญิงที่ไม่มีค่าในสายตาเขาทันที ดังนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะ เบี่ยงเบนความสนใจ ไปนัดเดทกับผู้ชายคนอื่นบ้าง ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจับปลาหลายมือหรือว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หลายใจนะคะ แต่เราทำแบบนี้เพียงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีสิทธิ์เลือกผู้ชายดีๆ เลือกสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตสาวๆ นั่นเองนะคะ ข้อ 3 จงใช้ชีวิตของคุณในทุกๆวันให้มีความสุข เมื่อคุณเนี่ยสนใจผู้ชายคนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าสนใจเขาแล้วทำไมเนี่ยเขาถึงไม่ชอบฉันนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่า หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่เก่งพอ ไม่ยอดเยี่ยมพอนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ คุณจะรู้สึกดาวมากๆ ดังนั้นเมื่อสนใจใครแล้วเขาไม่สนใจคุณจงโฟกัสไปในการใช้ชีวิตของคุณในทุกๆวันให้มีความสุข คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุข คุณจงโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าอกหักจากคนคนหนึ่งแล้ว เราจะต้องรีบไปคว้าใครก็ได้หรือว่ารีบมีแฟน เราสามารถที่จะอยู่เป็นโสดอย่างมีความสุขได้ เมื่อเราอยู่เป็นโสดอย่างมีความสุขแล้ว วันหนึ่งนะคะ คุณจะสามารถดึงดูดผู้ชายดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อ 4 นะคะ บอกกับตัวเองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าสาวๆหลายๆคนนะคะ เมื่อโดนปฏิเสธนะคะ ชอบใครแล้วเขาไม่สนใจคุณ คุณก็จะคิดว่าสงสัยฉันไม่ดีพอ การงานฉันไม่ดีพอ ฉันไม่สวยพอ ฉันไม่รวยพอหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่ชอบฉัน คุณต่อว่าตัวเองบ่นให้ตัวเองแบบนี้นะคะ ใครเขาก็ไม่ชอบคุณ ดังนั้นเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะสาวๆ ให้คุณเนี่ยหันกลับมาชื่นชมตัวเองนะคะ ชมเชยตัวเองในทุกๆวันว่าคุณเป็นคนที่ดีแล้วเพียงพอแล้วสวยแล้วยอดเยี่ยมแล้ว คุณเป็นคนที่มีค่าเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับผู้ชายที่ดี เมื่อคุณบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณน่ะรู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าคุณเนี่ยทำอะไรเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าอุ๊ย feeling good มากๆเลย และเมื่อคุณ feeling good บ่อยๆนะคะ คุณเนี่ยจะเจอผู้ชายที่เขาเนี่ยอารมณ์ดี ผู้ชายที่เขามีความสุขอย่างเช่นคุณ และเป็นผู้ชายที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนั่นเองนะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่ชอบหนุ่มๆแล้วเขาไม่สนใจคุณ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควรกับผู้ชายที่เขาวิ่งตามคุณ และเห็นคุณค่าในตัวคุณเท่านั้นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ